ครับก็สวัสดีครับผมน้าน็อต chanel ครับผมก็เช้านี้ครับ มาลอยข่ายแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเหมือนเดิมครับ ก็จะหมานไม่หมานครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ก็น้ำลงเยอะครับ ปล่อยข่ายก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ลมก็พอมีครับเช้านี้ ก็ข่ายผืนนี้ก็สิบหกเซนนะครับกับสิบสี่เซนต่อกันครับ ก็ปีนี้ไม่ได้ลงทุนนะครับ ใช้ข่ายเก่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเขาเอามาต่อกันครับ ก็เมื่อวานลอย ข่ายครับ ได้ไป สวายไปเจ็ดตัวครับแล้วก็ ปลา เกตอีก สามสี่ ตัวครับผม ก็น้ำลงเยอะ ก็ปลาอาจจะล่องได้ครับ ต้องเฝ้าครับตอนนี้ น้ำไหลเบาครับ ไม่เหมือนเมื่อ สี่ห้าวันที่แล้วครับ น้ำเยอะครับลอยยากครับ ตอนนี้น้ำไหลเบาครับลอยง่ายปล่อยข่ายง่ายเก็บง่ายครับ ก็ไม่ต้องรีบครับ ก็ลมพอมีครับวันนี้ ลมแรงครับ เนี่ยขี้ขยะเมื่อวานเนี่ยครับเยอะติดเยอะ ก็ เช้านี้ไม่มีนะครับแต่ว่าของเมื่อวานครับ ก็ค่อยๆ แกะไปครับเดี๋ยวมันก็หลุดเองครับ เป็นพวกรากผักครับ ลม ก็เหลือผมหนักนะครับ หนักกว่าเรือ ชาวบ้านเนาะ ก็ตอนแรกต่อมาก็ว่าจะเอาไว้ตกปลาครับ ควงเรือโต้ลมครับ หนักหน่อย ก็ข่ายยาวประมาณสามร้อยเมตร ข่ายสองไส้ครับไส้ละสองร้อยเมตรแล้วลุมก็ลุมก็เหลือประมาณสามร้อยเมตรได้ หรือหรืออาจจะน้อยกว่านั้น ไม่เจอ ไม่ยังไม่มีใครเจอเลย
มันต้องเป็นสายหน่อย
ไม่มีใครเจอ
ปลาล่อง
ก็เช้านี้ยังไม่มีใครเจอตัวเลยครับเพราะว่า ปลามันชนเมื่อคืนครับชนหนักเมื่อคืนครับแล้วเมื่อคืนผมไม่ได้ออก ไม่ได้ออกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับตั้งแต่เป็นไข้ครับ อากาศก็น่าร้อยข่ายครับ อึมครึมครับ แดดไม่ร้อนครับ ครับก็เดี๋ยว รอ ใกล้เก็บข่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าก็อีกนานเหมือนกันครับ กว่าจะสุดสนามครับ ครับก็ มาดูเก็บข่ายครับ ต้องมาลุ้นกันครับ เพราะว่าเช้านี้ยังไม่ค่อยเจอไม่มีใครเจอเลยครับปลา ก็ขยันลอยครับ ปลาส่วนมากจะเดินกลางคืน เมื่อคืนเขาก็รวยกันครับ ผมไม่ได้ออก ฝนมันลินๆครับแล้วก็ กลัวไม่สบายครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วฝืนลอยทั้งกลางคืนกลางวันครับก็ ไม่สบายไป เกือบอาทิตย์ครับ หมดค่าหมอไปเยอะครับได้ปลาไม่คุ้มค่าหมอครับ ก็ต้องค่อยๆแกะไปเรื่อยครับเนี่ยครับ ไอ้รากผักตั้งแต่เมื่อวาน น้ำเหนือเขื่อนผมก็ไม่รู้มากน้อยนะครับแต่ว่าลงลงมาเรื่อยครับเมื่อคืนลงเยอะครับ ลงเรือค้างแห้งนะครับ ก็แล้วก็เช้านี้มาก็เฟสสายไปสอง สองรอบครับ เฟสสายก็คือสายที่ปล่อยที่ทุ่นเนี่ยครับ <coughs> ม้วนเข้าอีกสองรอบครับเพราะว่าน้ำลงครับ งั้นข่ายจะไปไม่ได้ครับ แต่ยังไม่เห็นมีตัวชนนะ เห็นมีปลาช่อน อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้โหครับ โอ้ครับนี่ครับ หิ้วข้ามหลอมาครับ เจอจนได้ครับ ก็หิ้วข่ายข้ามหลอครับ เลยตรงที่เก็บก็ หิ้วมาครับ ก็มาเจอตัวพอดี เทโพครับเช้านี้ครับหมานครับ สุดยอดครับ ปลาม้าครับนี่ครับ เอาแล้วครับใสประมาณสองโลครับปลาม้าครับ นี่ครับ ไปเกือบตกครับ ตัวแรกครับ ตกไปครับ เอาครับหมานปลาม้าครับตัวแรกครับ ทุกไปครับ ปล่อยขายครอบเงิน
การตะกัวสองโลเบอร์ห้า
ปล่อยขายทับกัน
เอาการตะกัวสองโลเบอร์ห้า ครับครับกำลังไปเอา ดูมาก่อน เที่ยวก่อน ดูแล้วติดลูกแล้วไม่ไหวแล้ว
ป่าครับหนักๆครับ หนักครับ หวายครับโอ้ยหวายใหญ่ครับ นี่ครับ แต้มแล้วครับ ว่าแล้วครับหนักๆครับ สองแต้มแล้วครับ ไอหมาตวงครับหวายตวงครับ ว่าครับดึงมาหนักๆครับ สุดยอดครับ ปลาม้าตัวสวายใหญ่ตัวครับ ครับ อี พี นี้ก็ต้อง ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หากินไม่หวงวิชากับน้าน็อต chanel ครับผม อี พี นี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ปลาม้าครับนี่ครับ เอาละครับใสประมาณสองโลครับปลาม้าครับ นี่ครับ ไป ตกครับ ตัวแรกครับ ตกไปครับ เอาครับ